เมื่อความสำเร็จเจออีกขั้นของความสะดวกสบาย การเติมเต็มที่ลงตัวจึงเกิดขึ้น ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า L5018SP Air Cabin เปิดโลกความเย็นสบาย คุ้มสยบร้อน สวยงามทันสมัย วัสดุตกแต่งผลิตจากโฟมขึ้นรูป ทนทาน ทำความสะอาดง่าย ให้ชีวิตสบายยิ่งขึ้น สภาพอากาศแบบไหนก็เอาอยู่ ดีไซน์ใหม่โดดเด่น พร้อมฟังก์ชันจัดเต็ม ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เพิ่มความสนุกขณะทำงานมากกว่าที่เคย สะดวกสบายยิ่งขึ้น เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ด้วยการผ่อนชำระแบบสบายๆ คุ้มค่าทุกครั้ง ทุกช่วงเวลาที่ได้ใช้งาน พร้อมลุยไปด้วยกันในทุกสถานการณ์ ใหม่แทรกเตอร์คูโบต้า L5018SP Air Cabin เปิดโลกความเย็นสบาย คุ้มสยบร้อน คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต